วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญชมการจุดบั้งไฟที่บ้านคุ้ม ตำบลคูเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร รายการบั้งไฟ โชคสมพร บวกสพรพิมล ก้าวเจริญยนต์ บวกเทพขนส่ง เทพสมพร ปูอีบวกนครเสาสูง สจดูไบ ทองพักดี ปิโตจัง หนุ่มภูทร จอเจริญสุขบวกนายกสิทธิ์สั่งลุย เกแดหนึ่ง เกแดสอง เทพปากเก้าเก้า อเฉลิมพล ชัยเจริญ เปียะสุดขอบฟ้า โกวิทเบิกฟ้าบวกสามอันตรายขนาดหกนิ้ว สจปูสั่งลุย หนุ่มเมืองศรี เพชรโนนสูง เบนนำชัย ปอประกาศิษย์ กุหลาบขาว ลูกชายล่า น้องมิ้ว เจ๊นงไก่สด จอมอภินิหาร บิ๊กตึง บวกนครยอสเตเดียม หำแหล่ จันดีเบิกฟ้า สอศิริลักษณ์ ตุลาการโดยเกแดเมืองมหาชุดใหญ่